ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินก็คือจะเป็นเสียงที่ได้จากไมโครโฟน K หกแปดสาม ตอนนี้เราปรับ volume อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนระยะห่างระหว่างปากกับไมโครโฟนของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ เซน เราจะลองปรับ volume เสียงให้ฟังกัน เริ่มจากเพิ่มเสียงให้ฟังก่อนนะคะ ตอนนี้เราปรับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะปรับไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลองฟังเสียงดู ต่อมาเราจะลองปรับลดลงให้ทุกคนได้ฟังกันดูนะคะ ตอนนี้จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ตอนนี้เริ่มจาก ห้าสิบ แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ได้ยินมาจากสภาพห้องที่มีเสียงรบกวนโดยปั๊มน้ำ ก็ลองฟังกันดูนะคะว่าจะมีเสียงรบกวนที่ประมาณไหนนะคะ ตอนนี้เราปากอยู่ใกล้ไมค์ประมาณ สิบ เซนติเมตร วอลลุ่มไมโครโฟนของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นให้ดูแล้วก็ปรับลดลงให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เรากำลังจะปรับเพิ่มไปที่ หกสิบ แล้วนะคะ ตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ลองฟังดูนะคะว่ามันมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะกันไหม เราจะลองปรับเสียงให้ลดลงเป็นฝั่งตรงข้ามให้ฟังกันดูนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนภายนอก ตอนนี้กำลังปรับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะลองปรับไปที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ Part นี้นะคะก็จะพูดถึงข้อดีและข้อเสียของเจ้าไมค์ K หกแปดสาม B นะคะ เริ่มจากข้อดีก่อนเลย ข้อดีเนี่ยของไมค์ตัวนี้ก็คือเสียงดีและให้คุณภาพเสียงที่ดีนะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บิตเลยนะคะ ข้อดีข้อที่สองนะคะก็คือดีไซน์ค่อนข้างสวยงาม ข้อที่สามนะคะมีให้มอนิเตอร์เสียงได้ในตัวไมค์เลยนะคะ ก็แค่เสียบหูฟังเข้าไปที่หลังไมค์สามารถฟังแบบเรียลไทม์ได้ไม่มี delay สักนิดนึงเลยค่ะ และ part นี้นะคะก็คือจะเป็น part ข้อเสียค่ะ ข้อเสียข้อแรกเลยก็คือเราปวดคอค่ะ ในการใช้ไมค์ตัวนี้ อันนี้อาจจะเป็นเพราะเราเองหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเนาะ ปกติถ้าเกิดเรานั่งหลังตรง ระยะห่างจากไมค์จะค่อนข้างเยอะเสียงมันจะไม่ค่อยได้ยิน ข้อสองเลยสำหรับเราที่เป็นคนโกโก้หัวเข่ากระแทกโต๊ะบ้าง หรือว่าอาจจะเท้าคางแล้วมันแบบกระแทกกับโต๊ะทำให้มีเสียง หรือว่าหัวเข่าจะชนกับโต๊ะ มันทำให้มีเสียงค่อนข้างดัง ค่อนข้างเป็นปัญหาการที่ใช้ไมโครโฟนเนี่ยค่อนข้างที่จะ sensitive เลย เราจับของบนโต๊ะนิดหน่อยมันก็จะมีกอกแก๊กแก๊กนิดหน่อยเนาะ แต่ไม่ไม่ค่อยดังมากนะ แต่ว่าพวกตอนโกะอะดัง ข้อที่สามการที่ให้รูแจ็คเสียบหูฟังมาแต่ไม่ให้ฟังก์ชันปรับเพิ่มเสียงลดเสียงการมอนิเตอร์เสียงค่ะ มันอาจจะเป็นฟังก์ชันที่ควรเพิ่มราคาเนาะ มันก็เลยอาจจะไม่ให้มา แต่การที่เรามอนิเตอร์เสียงผ่านตัวโทรศัพท์เนี่ย เวลาเราเสียบไมโครโฟนตัวนี้เข้ากับโทรศัพท์เรา แล้วเราไปมอนิเตอร์เสียง มันปรับระดับเสียงไม่ได้ ทำให้มันดังมากๆ ซึ่งเราก็คิดว่าเราน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานทางด้านนั้นเยอะมากเท่าไหร่ในการมอนิเตอร์ เราก็เลยตัดปัญหาโดยการฟังมั่งไม่ฟังมั่ง หรือว่าฟังหูเดียว อีกหูหนึ่งจะได้ไม่แตกอะไรประมาณนี้ ข้อเสียในข้อที่สองอ่ะเราลืมพูด ขาตั้งไมค์มันสวยจริง แต่ว่ามันใช้งานไม่ค่อยได้จริง ถ้าสมมติว่าคุณจะเอาไป stream เกมที่ค่อนข้างหนักหน่วง เช่นเกมที่ค่อนข้างใช้คีย์บอร์ดเยอะ เราจะใช้คีย์บอร์ดให้ฟัง อันเนี้ยเราเป็นแค่คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊ก มันก็จะเสียงไม่ดังเท่าคีย์บอร์ดที่เป็น mechanical ที่ต่อกับคอม ซึ่งเราคิดว่ามันค่อนข้างรบกวนระดับหนึ่ง ถึงมันไม่มาก แต่ว่าก็ลองฟังดูอาจจะเป็นข้อพิจารณาแต่ละคน แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้คีย์บอร์ดค่อนข้าง hardcore เนี่ย ข้อเสียของตัวนี้ก็คือไม่มี shock mount แถมมา shock mount นี่ก็ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่ามันจะกันเสียงพวกสะเทือนจากโต๊ะได้ดีมากถ้าเกิดใครชอบเจ้าไมค์ตัว K หกแปดสาม อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนใจ เราแนะนำให้ซื้ออีกตัวหนึ่งที่เป็น หกแปดสาม เหมือนกัน แต่เป็นรุ่น T หกแปดสาม ตัวนั้นเนี่ยก็จะแถมทั้งขาตั้งไมค์ที่ยึดกับโต๊ะ แล้วก็มี shock mount ซึ่งมันก็อาจจะเพิ่มราคาไปเป็น หกถึงเจ็ดร้อย บาท มันก็น่าจะเป็นราคาของ shock mount กับขาตั้งไมค์ถ้าเกิดแยกเป็นขาตั้งไมค์กับ shock mount ที่มีคุณภาพอะราคานั้นจะเป็นราคาที่ดีเลย สมมติว่าอย่างละสามร้อยห้าสิบกับการที่ได้ยี่ห้อของแบรนด์มันเอง โดยไม่ต้องมาเสี่ยงมาซื้อตัวที่อาจจะใส่ไม่ได้ หรือว่าหนีบแล้วมันไม่อยู่อะขาตั้งไมค์ตัวถูกๆอะบางทีมันปรับมุมไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เพราะว่ามันรับน้ำหนักไมค์ไม่ไหว ถ้าเกิดใครจะซื้อขาตั้งไมค์เพิ่มก็ควรที่จะศึกษาดีๆว่าตัวนี้ดีจริงไหมประมาณนี้ค่ะ ก็ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้ก็พอ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ